กระเจี๊ยบแดงเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อเรื่องการดีท็อกซ์ร่างกาย ช่วยขับของเสียออกจากระบบลำไส้ได้ดี เพราะว่าอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ลดอาการท้องผูก ทำให้ลำไส้ทำงานได้เป็นปกติ และยังช่วยลดการสะสมของสารพิษในร่างกาย นอกจากเรื่องลำไส้แล้วกระเจี๊ยบแดงยังช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี เพราะว่ามีสารที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ลดไขมันสะสมในเส้นเลือด และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ร่างกายขจัดน้ำส่วนเกิน ลดอาการบวม อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือกระเจี๊ยบแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังอย่างโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ถ้ากินเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจากภายใน ทั้งระบบลำไส้ ระบบเผาผลาญ และระบบไหลเวียนโลหิต รวมถึงช่วยให้ผิวพรรณสดใสขึ้นอีกด้วย เพราะสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ผิวอีกทางหนึ่ง สรุปแล้วกระเจี๊ยบแดงไม่ได้ช่วยแค่เรื่องเดียว แต่ช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ